เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ ปี 2008 นะครับ สวยด้วยถูกด้วย 55,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นนะครับ เจ้าของเก็บทำให้เรียบร้อย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้ได้เลย แอร์เย็นฉ่ำ สีสวย body ดี ไม่มีชนหนักนะครับ สีสันยังโอเคเนี่ย55,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ ปี 2008 นะครับเกียร์ auto ด้วย ภายในสะอาดครับ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะไม่ขาด เบาะหุ้มหนังสภาพดีครับ สวยๆ ใหม่ๆ ห้องเครื่องก็เดิมๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อมาจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ เครื่อง 1.6 นะครับ CNG จากโรงงานครับ ติด CNG มาจากโรงงานเลย ออกแบบมารองรับ CNG โดยเฉพาะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน พิกัดดูรถอยู่สายใต้ใหม่ ติดกับศูนย์ฮอนด้า เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ